สถานการณ์ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งในไทยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยขายได้รุ่นละ หนึ่งพัน ต่อเดือนด้วยซ้ำนะ พวก Mitsubishi หรือ Toyota แต่ตอนนี้นะครับ มันมี SUV หน้าใหม่ๆ หลายรุ่นเลยที่มาแย่งตลาดไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมัน รถ อี วี Hybrid Plug-in Hybrid ก็ทำให้ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งเนี่ยยอดขาย drop ลงไปบ้าง เพราะว่าคนซื้อเขาก็รู้ใจตัวเองนะว่าฉันอยากจะได้อะไร เอาคู่เทียบง่ายๆเลยละกันก็คือ Mitsubishi พอเปิดตัว X-Force ปุ๊บทำให้ยอดขาย Xpander drop ลงไปเยอะมาก เหลือเพียง สามร้อย กว่าคันเท่านั้น ปกติ Xpander Hybrid นี่ก็เจ๋งมากนะทำยอดขายเฉียดๆพันต่อเดือนได้หลายเดือนด้วย แต่ถึงแม้ว่ายอด Xpander Hybrid ในไทยจะ drop ลง แต่ก็ไม่เร็วนะ ยอดขายเดือนละ สามร้อย ต่อเดือนทรงๆสุดๆ แต่ว่ายังอันดับหนึ่งใน เอ็ม พี วี เพราะว่าด้วยอะไรหลายอย่างการขับขี่ที่ดีขึ้นกว่ารุ่น หนึ่งจุดห้า ลิตรปกติเยอะมาก แล้วยังไม่รวมพวกดีทรงดีไซน์ข้างนอกข้างในอรรถประโยชน์ใช้สอยที่ยังยืนหนึ่งในกลุ่มอยู่ แต่ต้องยอมรับกันตรงๆว่าจุดขาย Mitsubishi Xpander Hybrid มีเพียงหนึ่งเดียวก็คือความสวยงามและขุมพลังไฮบริด แต่ถ้าสมมติว่าจุดขายเหล่านั้นโดนโค่นล้มไปโดยคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่าล่ะ ทุกคนจะคิดยังไงครับ คือเรื่องของเรื่องนะ มันมีเรื่องอยู่ว่า สื่ออินโดนีเซียเขารายงานมาว่า Toyota อินโดนีเซียจะเตรียมตัวเปิด Veloz เวอร์ชั่นขุมพลังไฮบริดแทนที่ขุมพลังน้ำมันกัน ซึ่งค่อนข้างฮือฮาในข่าวที่อินโดนีเซีย เพราะว่าผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าอินโดนีเซียหลายคนยังรู้สึกว่ายังอยากใช้รถน้ำมันอยู่ แต่เขาเนี่ยพอเป็นเจ็ดที่นั่งไฮบริดปุ๊บ เอ๊ะ มันจะเอาไงดี มันจะแพงขึ้นหรือเปล่า เพราะมันมีข่าวลือออกมาปุ๊บปุ๊บเยอะๆอย่างเนี้ยทำให้ทางวงในของ Toyota อินโดนีเซียเขาก็ตอบกลับมาว่าอ่า Toyota ยังไม่ละทิ้งขุมพลังน้ำมันล้วนนะครับ เขาก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะขายตัวไฮบริดแล้วก็ตัวเวอร์ชันน้ำมันควบคู่กันไปด้วย แต่ไม่ว่าข่าวมันจะเป็นยังไงนะ มั่นใจได้เลยว่าพอ Veloz Hybrid เปิดตัวที่อินโดนีเซีย ประเทศไทยก็ต้อง Import มาโดยไว แล้วมันก็น่าคิดนะครับว่าถ้า Toyota เอา Veloz Hybrid มา ก็เท่ากับว่าถล่ม Mitsubishi Hybrid ได้เต็มๆเลย ข้อดีของเจ้า Veloz ก็คือออปชั่นเยอะมากๆ ในแพ็กเกจรถราคาเดียวกันนะครับ ถ้าติดตั้งขุมพลังไฮบริดราคาที่ไม่แตกต่างจาก Mitsubishi ผมมองว่าน่าจะเป็นศึกที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันไม่น้อยเลย และมันเป็นโอกาสหนึ่งที่ Toyota จะแก้ตัวกับ Veloz อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะมีการปรับปรุงคุณภาพโดยรวมที่ดีขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องรอให้ Veloz Hybrid เปิดตัวในไทยก่อนนะครับ มั่นใจเลยว่าปีหน้าก็น่าจะได้เห็นกัน และเมื่อเป็นเช่นนั้นก็น่าจะทำให้ เอ็ม พี วี ไม่เกินล้านของไทยครึกครื้นน่าดูเลยครับ ข่าวสั้นๆก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบรถชอบอะไรก็ตามนะ ก็ติดตามไว้ก่อนเลยครับผม